เดตตารางการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆกลุ่มในการรับสิทธิสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะครึ่งหลังของเดือนตุลาคมค่ะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรค่ะทุกๆกลุ่มที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันค่ะและนอกจากนี้ค่ะอัปเดตตารางในการช่วยเหลือสวัสดิการจากทางภาครัฐรวมไปถึงโครงการคนละครึ่งนะคะณวันนี้ยังคงเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนสำหรับร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินและในส่วนของภาคประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสอยู่ที่ สองพัน บาทและในส่วนของประชาชนที่อยู่ในระบบฐานภาษีนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือกดยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชมซึ่งจะต้องลงทะเบียนทุกคนนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปรวมไปถึงการอัปเดตตารางการจ่ายเงินทั้งกดเป็นเงินสดรูดซื้อสินค้าในเดือนตุลาคมด้วยติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะเรื่องแรกที่นันจะพาคุณผู้ชมไปตามในวันนี้ก็คือการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะซึ่งแผนตารางการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสจะมีการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะคะอาจจะมีการเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นหรืออาจจะไปจ่ายอีกสามวันทำการที่มีการดำเนินการส่งข้อมูลจากการส่งข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินกับบัญชีธนาคารของทางธนาคารธกสให้เรียบร้อยในช่วงสัปดาห์นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมมีการจ่ายเงินในส่วนของช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอีกนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะจะมีการส่งข้อมูลตามแผนการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็มีการประชาคมจากกรมส่งเสริมการเกษตรครั้งที่สองของเดือนตุลาคมก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็จะมีการส่งข้อมูลนะคะให้กับทางธนาคารธกสขึ้นระบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากสถานะใครเปลี่ยนในช่วงนี้นะคะว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสแล้วค่ะก็จะได้รับการโอนเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อีกด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตารางการจ่ายเงินตรงกับวันที่ สาม พฤศจิกายนแล้วก็วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนี่คือการอัปเดตตารางการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินของท่านแล้วก็เช็คทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยค่ะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมอัปเดตตารางการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พี่น้องประชาชนค่ะที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน วงเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีร่วมที่ดำเนินการมอบอำนาจโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะคะ ก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่จะกดลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือแล้วนะคะ แล้วก็กดลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสสิทธิ์มีแค่ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะดำเนินการยืนยันตัวตนดาวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือให้เรียบร้อยรอกดรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสอย่าพลาดสิทธิ์นะคะ เพราะว่ามีแค่ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้นค่ะและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของการจ่ายเงินยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสำหรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของรอบเก็บตกรอบการโอนซ้ำ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย หนึ่งร้อย ถึง แปดร้อย บาทนะคะที่มีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็ดำเนินการในส่วนของการมอบอำนาจโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นเรียบร้อยแล้วก็จะโอนเงินในรอบการโอนซ้ำจากกรมบัญชีกลาง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะจากนี้นะคะ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถือว่าเป็นวันแรกที่ทุกคนจะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านการสแกนจ่ายแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็แอปพลิเคชันถุงเงินของทางร้านค้าอย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะแล้วก็การลงทะเบียนรับสิทธิ์หากใครได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสแล้วอย่าลืมใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นหากไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะอาจจะโดนตัดสิทธิ์แล้วก็พลาดสิทธิ์ในการรับเงินผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสนั่นเองค่ะและโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะในกลุ่มพี่น้องประชาชนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า เงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนคราวละไม่เกิน สาม คนสูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีโค้งสุดท้าย สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากคุณผู้ชมในครั้งนี้เป็นสวัสดิการจากทางภาครัฐที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายืนยันในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มด้วยเช่นกันนะคะนั่นมีคลิปเสียงด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ตุลายางขึ้นณเวลานี้ห้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบหกครับ
น้ำยางข้นนะครับพี่น้องประชาชนฟังดีนะครับน้ำยางข้นณเวลานี้ห้าสิบหกเส้นเดือนตุลาผมต้องเห็นขึ้นขึ้นจะเป็นขึ้นหกสิบ เจ็ดสิบหรือปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันพฤศจิกาผมต้องเห็นขึ้นต้องมากกว่าเจ็ดสิบธันวาก็ต้องเห็นขึ้นขยับด้วยมาตรการที่ผมกำลังจะทำอันนั้นวันหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยทำเพดานราคายางร้อยบาทเนี่ยนายกพระท่านเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีการปราบปรามยางเถื่อนอย่างเอาจริงเอาจัง การขยายตลาดเมืองนอก ขยายการใช้ในประเทศไทยเนี่ย ทำให้ยางพาราจากกิโลกรัมละสามโลร้อยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ขยับไปขึ้นถึงร้อยบาทเราทำได้มาแล้ว เราเคยเป็นแชมป์มาแล้ว แต่การรักษาแชมป์มันยากในช่วงเวลาที่ผมหายไป จะกลับมาทำใหม่
นี่คือทุกมาตรการที่ทางภาครัฐให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทั่วประเทศเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ